สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังนะคะวิดีโอนี้อยู่นะคะ เสียงเจ้าๆแบบนี้ไม่ใช่เสียงใครที่ไหนนะคะ เสียงสาวปอยสาวอุบลคนก้อนนี้เองนะคะวันนี้ค่ะมาอัปเดตรถเข้ามาใหม่นะคะในร้านของ MC99 ลงเครื่องมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะสวยกริบสวยกริบนะคะ สวยมากๆ โอ้โห X Series ค่ะ X Series 4 ประตูนะคะใครที่ตามหา X Series 4 ประตูสีดำมีอยู่ที่ร้าน MC99 สามารถเข้ามาชมในรถในร้านได้ ร้านเขาเปิดทุกวันนะร้านเขาเปิดทุกวัน8โมงเช้าปิด6โมงเย็นค่ะโอ้โหสีดำสวยมากเลยนะใหม่นะคะน่าจะประมาณปี 2021 22 นะ 22 นะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 22 นะคะส่วนปีราคาเดี๋ยวแจ้งกันอีกรอบรถล้างเสร็จเนาะวันนี้เอาดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังสวยขนาดนี้สีดำนะสีดำคนต้องดูแลรักษาค่อนข้างจะดีนะคะ คุณจะได้สภาพแบบนี้เอ้ยมิซูก็มาค่ะมิซูบิชิไททันกระบะ4ประตูค่ะตัว double cab ตัว 4 ประตู double cab นี่แหละสีขาวอย่างนี้สัญลักษณ์ไททันสปอร์ตโอ้โหเพิ่มความหรูหราเข้ามาอีกนะคะ4ประตูนะคะสีขาวแบบนี้สวยแบบนี้นะคะฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะเอ้ยโตโยต้าก็มาค่ะพี่ๆค่ะโตโยต้าตัวนี้นะคะแอบส่องนิดนึงนะแอบส่องเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะคะกระบะเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้กับแบรนด์โตโยต้านะคะตัวนี้ ตัวไฮนะคะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มีกล้องหลังปุ่ม push start ด้วยนะคะตัวนี้Prerunner อะไรนะ Super Flex Suspension นะคะตัวนี้ช่วงล่างก็จะนุ่มหน่อยนะคะเฮ้ยอีซูซูหน้าใหม่ก็มีนะคะอีซูซูก็มีนะคะพี่ๆขา4ประตูตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะอีซูซู4ประตูนะคะเกียร์ธรรมดานะคะไฮเรนเดอร์นะเครื่อง 1,900 ซีซีสีบรอนซ์เงินนะสีบรอนซ์นะคะสีบรอนซ์นะจอดกลางแดดแบบนี้สภาพยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะพี่ๆขายังไม่ได้ล้างย้ำกันอีกรอบโอ้โห สวยขนาดนี้พี่ๆขาจะอดใจไหวเหรอนะอดใจไม่ไหวนะคะ เข้ามาชมรถในร้านได้นะคะเลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีเขาชื่อร้านคำว่า MC 999นี่ค่ะโอ้โห ฝากไว้ด้วยนะคะฝากไว้เป็นแนวทางฝากไว้เป็นตัวเลือกนะคะวันนี้นะคะต้องจบไลฟ์เพียงเท่านี้เดี๋ยวรีวิวรถเข้ามาใหม่อีกนะคะให้ชมกันอีกคลิปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ